สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงานจับฉลาก Ichiban Kuji นะครับ งานจับฉลากชุดนี้นะครับ มีชื่อว่า Turtle Senryu Fierce People นะครับ เป็นงานจับฉลากประจำเดือน หก นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ งานชุดนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือกล่องนี้นะครับ เป็นงานรางวัล F ผม Dragon Archives นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ มาครับผมก็เป็นงานรางวัล F จะมีด้วยกัน สาม กล่องนะครับ ก็จะเป็นจับฉลาก แล้วก็ต้องสุ่มเอานะครับ ในกล่องนี้จะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ สุ่มเอาว่าเราจะได้ตัวไหนแต่ ชุดนี้ผมคัดมาแล้วนะครับ ก็จะมีครบ สาม ตัวเลย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าแต่ละกล่องเนี่ยจะเป็นตัวไหนกันบ้างนะครับผม กล่องแรกกันก่อนนะครับ ครับผมตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แองคูแมนนะครับผม อ่า จะเป็นการเล่นคำของภาษาญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมาจากคำว่าอังคุมะนะครับ ที่แปลว่าปีศาจ ตัวนี้ก็จะมี สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นส่วนตัวแล้วก็ส่วนฐานนะครับ มี สอง ตัวเท่านั้นเอง เรามาดูส่วนฐานกันก่อนครับผม ส่วนฐานก็จะเป็นฐานดำเหมือนงานที่ผ่านๆมาเลยนะครับ แล้วก็มี มีภาษาญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ อืม เป็นเอกลักษณ์ของงานชุดนี้เลยนะครับผมในส่วนของตัวโมเดลนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ ตัวนี้ลงสีสวยนะครับ รายละเอียดดีเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ลงสีละเอียดเลยครับ นี่ แต่ว่ามีสีเดียวนะครับ นี่ประมาณนี้ มีคงมีเหือด้วยนะครับ ตรงนี้ เราก็มาประกอบกันเลย ตัวเล็กๆนะครับ ก็รีวิวกันง่ายๆ เรียบร้อยครับผม ตัวนี้ก็แบบเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เรามาดูกล่องที่สองกันเลยครับ ว่าจะเป็นตัวอะไร ตัวที่สองก็จะเป็นซุนโกคูนะครับ นี่เป็นซุนโกคูทำหน้าแบบนี้ เอาเป็นตอนที่ขึ้นไปพบเจอปูโป้ครั้งแรกนะครับผม อ่ะ จะมีสองส่วนด้วยกัน ส่วนฐานกับส่วนตัวนะครับ เรามาดูส่วนฐานกันเลยครับผม ฐานก็เป็นเช่นเดิมนะครับ เป็นฐานดำนะ แล้วก็มีนี่ครับ ตัวหนังสือญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวโมเดลครับ อืม ชุดนี้ผมว่าลงสีสวยครับ ลงสีชัดเจนเลยครับ ตั้งแต่ตัวแรกแล้วนะครับ แอ็กแมนตัวแรกนี่ก็ลงสีสวย อันนี้ก็ลงสีแบบก็สวยนะครับเนี่ยชัดเจนเลยครับ นี่ นี่ครับผมลงสีชัดเจนเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย แค่นี้เองครับผม ประกอบเป็นประมาณนี้ นี่ครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ ตัวที่สอง เรามาดูกล่องที่สามกันเลยครับ มาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวอะไร ครับผม ตัวนี้ก็จะคืออูรอนนะครับ ก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนตัวกับส่วนขานะครับ อูรอนตัวนี้จะเป็นตอนที่แปลงร่างนะครับ ก็ไปเจอเด็กสาวน้อยๆนะครับ กลัวเด็กสาวน้อยๆกลัวก็เลยแปลงร่างเป็นหนุ่มหล่อนะครับ มาเท่คนนี้นะครับ อ่า เรามาดูส่วนฐานกันเลยนะครับ ส่วนฐานก็เหมือนเดิมนะครับ ผมเป็นฐานดำแล้วก็มีตัวหนังสือญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวโมเดลนะครับ นี่ผมถึงว่าโอ้ชุดนี้แบบนี่ครับ หน้าเนอร์นี่แบบลงสีชัดเจนเลยครับ ชุดนะครับ เนี่ยหมวกก็ลงสีสวยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคเลยครับ โอ้โห ชุดนี้ลงสีสวยทุกตัวเลยนะครับเนี่ย นี่ประกอบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อย ตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม สุดท้ายนี้ครับ ผมฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วย สำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่แหละครับ ขอบคุณครับ